ปี สองพันแปด มนัส บุญจำนงค์กลับไปโอลิมปิกอีกครั้ง หลังเคยคว้าเหรียญทองมาแล้วในปี สองพันสี่ มนัสเปิดใจในรายการของเมนสแตนว่า โอลิมปิกครั้งนั้นเขาแทบไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย เขาบอกว่าตัวเองไปแบบหมดสภาพไม่หวังอะไรเลย ตอนทีมไปเก็บตัวที่เวียดนาม เขาหนีออกจากค่ายไปเปิดโรงแรมนอนคนเดียว วันๆ ก็แค่เดินไปเดินมา ซ้อมแค่พอให้เห็นหน้า แล้วกลับไปนอนต่อ คนที่เขาหวังคือน้องชายที่ติดทีมไปพร้อมกัน สุดท้ายน้องชายแพ้ ตกรอบแรก มนัสเสียใจหนักมาก ทั้งที่ยังไม่ได้ฟิตร่างกายเลยด้วยซ้ำ เขาคิดแค่ว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เขาลุกขึ้นมาซ้อมอย่างบ้าคลั่ง ทั้งวันทั้งคืน จากที่ฟิตแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์มนัสเร่งฟื้นร่างใน เจ็ด วันสุดท้าย จนกลายเป็นคนที่ซ้อมหนักที่สุดในทีม ในรายการของเมนสแตนเขาเล่าว่า ต้องทำเพื่อน้อง ทำเพื่อครอบครัว และดึงตัวเองกลับมาให้ได้ แล้วไฟต์แรกก็แสดงให้โลกเห็นว่าเขากลับมาแล้ว เขาเอาชนะญี่ปุ่นไป แปด ต่อ หนึ่ง ชนะแชมป์โลกจากคาซัคสถาน เจ็ด ต่อ ห้า ต้อนนักชกคิวบา สิบ ต่อ ห้า จนเข้าชิง และคว้าเหรียญเงินโอลิมปิกกลับบ้าน คนอื่นใช้เวลาทั้งชีวิต แต่มนัสใช้เวลาแค่ เจ็ด วัน เหรียญที่ไม่มีในแผนแต่แรก แต่กลับอยู่ในมือเขา มนัส บุญจำนงค์ นักชกไทยคนเดียวที่คว้าเหรียญโอลิมปิกได้ถึง สอง ครั้ง